นะคะมียานวิเศษแพทย์ เขียนแบบนี้นะคะแพทย์คือพวกพ่อค้าวานิช นักเดินทาง นักการทูตสัมพันธไมตรีต่างๆอีกอันหนึ่งก็คือสูตร สูตรคือใครครับ กรรมกร พวกแรงงาน นะคะพวกลูกจ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละอันมาจากส่วนไหนของพระพรหมคะ พราหมณ์เนี่ยจะเริ่มจากตั้งแต่เส้นผมเลยนะคะเส้นผมมาถึงคอโดยเน้นไปที่ปาก โดยเน้นไปที่ปากเพราะว่าพระ พรหมนะคะพระพรหมหรือว่า พราหมณ์เนี่ยนะคะจะต้องใช้ปากในการติดต่อกับพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเขาเมาท์ทูเมาท์กับพระเจ้านะคะแต่เขาก็จะมีนมัสเต อะไรอย่างเงี้ยบอกไหมคะ เนาะกษัตริย์ จะเน้นไปที่ตั้งแต่ช่วงไหล่มาจนถึง สะดือเน้นไปที่แขนเพราะเขาจะต้องใช้แขนในการรบราฆ่าฟันในการฟาดฟันกับศัตรูนะคะในฐานะที่เขาเป็นนักปกครอง แพทย์คือใคร พ่อค้าวานิชใช่ไหมครับเริ่มจากใต้สะดือไปจนถึงขานะคะเน้นไปที่ขา ของพระพรหม ขาของพระพรหม นะคะและสุดท้ายสูตรก็เท้าเลยนะคะไม่ต้องถามว่าเน้นไปที่ไหนนะคะคงไม่แบบตาตุ่มถึงเล็บโขกก็ไม่ขนาดนั้นนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีคนนอกวรรณะที่เกิดจากการ featuring ข้ามกันรู้จักว่า featuring ไหมคะ นะคะเนาะผสมพันธุ์ข้ามวรรณะนะคะพราหมณ์ไม่คู่กับพราหมณ์กษัตริย์ไม่คู่กับกษัตริย์แพทย์ไม่คู่กับแพทย์สูตรไม่คู่กับสูตรนะคะก็จะกลายเป็นจันทาน จันทานก็จะเป็นคนที่ถูกรังเกียจเดียดฉันของสังคมมากๆเลย นะคะถูกรังเกียจเดียดฉันกับสังคมมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ยอมรับนะคะโดยเฉพาะฝ่ายหญิงสูงศักดิ์กว่าฝ่ายชายแบบนี้นะคะแต่งงานกันปุ๊บโอ๊ยเป็นจันทานแน่นอนค่ะ เนาะนี่คือการเหยียดผิวนะคะการเหยียดสีผิวรูปแบบหนึ่งนะคะที่ปรากฏขึ้นในสังคมของอินเดีย นะคะ โอเคไหมคะ ผ่าน นะคะณจุดนี้ผ่าน อีกอันหนึ่งนะคะเติมตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ จันทาน หลักการ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะนั่นก็คือหลักของอาสมสีอาสมสีก็คือหลักของขั้นตอนในการดำเนินชีวิต นะคะ พรหมจารีคฤหัสถ์วรรณปรัชญ์แล้วก็สัญญาสี พรหมจารีคือวัยศึกษาเล่าเรียน นะคะวัยศึกษาเล่าเรียนพูดง่ายๆก็คือยังคงเป็นวัยเด็กอยู่ คฤหัสถ์คือวัยครองเรือนก็คือเริ่มตั้งแต่สมัยวัยรุ่นไล่มาเลยนะคะจนถึงวัยผู้ใหญ่ แต่ถ้าเป็นวานปรัสเนี่ยเป็นวัยนักบวชนะคะเริ่มเป็นวัยที่ใกล้เกษียณนึกออกไหมคะวัยผู้ใหญ่ตอนปลายนะคะเป็นวัยคนแก่เนี่ยนะคะและสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินชีวิตคนเดียวนะคะนั่นก็คือวัยชรานะคะเขาก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะโมกษะนะคะเริ่มเข้าหา นะคะในการหลุดพ้น นะคะ เมื่อเรารู้คร่าวๆของศาสนาสากลไปแล้วนะคะเราลองมาสรุปสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับศาสนาแต่ละอย่างซินะคะแล้วลองเอามาเปรียบเทียบกันซิเพราะว่าข้อสอบจะชอบออกในรูปแบบนี้อยู่เสมอๆนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากอันแรก สาระสำคัญที่เกี่ยวกับศาสนานะคะเขาบอกว่า 1. ศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของมนุษย์และเป็นกลไกสำคัญในการควบคุมตนเองหรือการอยู่ร่วมกันของสังคมให้เป็นสุข ใช่ไหมคะ มูลเหตุที่สำคัญของการเกิดศาสนาคือความกลัวรองลงไปคือความไม่รู้แต่ถ้าถามว่าอะไรเกิดก่อนต้องตอบว่าความไม่รู้ก่อนความกลัว จำได้ใช่ไหมคะปัจจุบันศาสนาที่มีคนที่นับถือแพร่หลายที่สุดในโลกเริ่มจากคริสต์ตามมาด้วยอิสลามพราหมณ์ฮินดูแล้วก็พุทธเราอย่าคิดว่าพุทธอยู่เหนือใครๆนะคะเพียงแต่ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นบ้านเมืองพุทธแค่นั้นเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นคนกลุ่มใหญ่แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราเป็นชนกลุ่มน้อยถ้าเทียบกับศาสนาสากลทั้งหมด 4. ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาประเภทพหุเทวนิยมพหุเทวนิยมพหุแปลว่าหลายๆเป็นเทวนิยมที่นับถือพระเจ้าหลายๆนะคะนั่นก็คือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะใช่ไหมคะเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดามีคัมภีร์พระเวทเป็นหลักคำสอนสูงสุดโดยมีจุดมุ่งหมายสูงสุดนั่นก็คือโมกขะ จำได้ใช่ไหมคะ นั่นก็คือโมกขะ 5. ศาสนาพุทธ เกิดในชมพูทวีปนะคะเป็นศาสนาแบบอเทวนิยมมีศาสดาคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดถึงศาสนาพุทธของพูดถึงตรงนี้นิดหนึ่งนะคะเรื่องของสังเวชนียสถานสี่ จำได้ไหมคะสถานที่ที่เราจะต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้านั่นก็คือสถานที่เกิด สถานที่รู้สถานที่แสดงธรรมครั้งแรก แล้วก็สถานที่ตาย นะคะประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและ ปรินิพพานเกิดที่สวนลุมพินีสวนลุมพินีวัน ที่อินเดียนะคะไม่ใช่ที่กรุงเทพอันนั้นไปชกมวยสวนลุมพินีนะคะปัจจุบันนะคะเราเรียกว่ารุมมินเด อยู่ในประเทศเนปาล อยู่ในประเทศเนปาล สองรู้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ พุทธคยา ปัจจุบันคือพุทธคยา นะคะอยู่ที่ไหนคะ ตรัสรู้ที่ริมฝั่งอะไรคะ ฝั่งแม่น้ำ ถ้าฝั่งแม่น้ำอโนมาคือออกบวชแต่ถ้าตรัสรู้ต้องริมฝั่งแม่น้ำเน รัญชรา เนรัญชราแสดงปฐมเทศนาที่ป่ากวาง ป่ากวางหรือชื่อเต็มก็คือป่าอิ สิ ปะตะนะมะฤคะทายวัน ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน นะคะ ตายแล้วคะ ตายที่ไหน กรุงกุสิ นา รา นะคะจำแคว้นได้ไหมคะแต่ละแคว้นอยู่ที่ไหน แคว้นแรก นะคะ สักกะ แคว้นที่สองพุทธคยา แคว้น มคธ แสดงธรรมตรงนี้แคว้น กาสี แล้วตายที่แคว้นมัลละ จำไว้นะคะสักกะมคธกาสีมัลละและถ้าเขาถามว่าแสดงธรรมล่ะคะ แสดงธรรมในที่นี้คือหมายความว่าเผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ45 ปีของพระองค์เนี่ยนะคะจำพรรษา อยู่ที่แคว้นนี้นานที่สุดเลยแคว้นนี้เราเรียกว่าแคว้น โกศล แคว้นโกศล เนาะนะคะเวลาเราจำนะคะเขาจะมีทริคในการจำอยู่นะคะใครไม่รู้ก็จดไว้ก็ได้นะคะ เขาจะจำว่า สัก ลาย คชสี ดูโก้ดี และเมามัน นะคะสักลายคชสีดูโก้ดีและเมามันวงไปคำว่าสัก คชสีโก้มัน นะคะอันนี้เรียงจากการเกิดนะคะไปยังการรู้ไปยังการเผยแผ่ไปยังการจำพรรษาแล้วก็ไปยังการตาย นะคะนั่นก็คือแคว้นสักกะ แคว้นมคธ แคว้นกาสีแคว้นโกศลแล้วก็แคว้นมัลละ นะฮะสักลายคชสีโอ้ดูโก้ดีและเมามันจำได้ไหมครับคชสีเป็นตราหนึ่งของกฎหมายตราสามดวงที่เกิดขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง นะครับ จำดีกว่าจดแต่ถ้าจำไม่หมดจดดีกว่าจำครับ โอเคนะคะ สักลายคชสีดูโก้ดีและเมามัน โอเค ผ่าน นะคะ สรุปต่อ พุทธศาสนามีจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือพระนิพพานนะคะและความเจริญอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าค้นพบก็คืออริยสัจสี่ที่ประกอบไปด้วยธรรมที่ควรรู้ธรรมที่ควรละธรรมที่ควรบรรลุและธรรมที่ควรเจริญนะคะ นั่นก็คือ อริยสัจสี่ พุทธศาสนามีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการทำลายกิเลสโดยสิ้นเชิงหรือการเข้าสู่ภาวะพระนิพพานส่วนศาสนาประเภทเทวนิยมมีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือการได้ไปรวมอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าบนสวงสวรรค์ยกเว้นพราหมณ์ฮินดู ศาสนาคริสต์ ศาสดาคือพระเยซูนับถือพระยะโฮวาเป็นเทพเจ้าสูงสุดมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่นครเยรูซาเล็มนะคะมีผู้นับถือมากที่สุดในโลกมีนิกายที่สำคัญคือโรมันคาทอลิกโปรเตสแตนต์และกรีกออร์โธดอกซ์ ศาสนาอิสลามมีศาสดาคือพระนบีมูฮัมหมัดมีพระอัลเลาะห์เป็นเทพเจ้าสูงสุดกำเนิดในดินแดนนครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียนิกายสำคัญคือซุนนีชีอะห์คอวาริจวาฮาบีซูฟี ศาสนาทั้งฝ่ายเทวนิยมและอาเทวนิยมเนี่ยต่างก็มีหลักคำสอนที่สอดคล้องกันหลายๆเรื่องเช่นเรื่องของนรกสวรรค์ ห้ามพูดเท็จ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะการละเว้นความชั่วมีความรักความเมตตาเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความเชื่อเกี่ยวกับโลกหน้า โอเคไหมครับ เราลองมาดูซิว่าถ้าเราเปรียบเทียบหลักการแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบหลักการแล้ว ในแต่ละช่องที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะในแต่ละช่องที่ทุกคนคุ้นเคยตรงนี้นะคะ ความสอดคล้องของศาสนาทั้ง4นะคะไม่ว่าจะเป็นความสอดคล้องเอ่ยหรือว่าความแตกต่างเอ่ยนะคะสรุปออกมาให้เป็น ตารางแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะลองมาดูซิว่ามันมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างไร ความสอดคล้องของศาสนาทั้ง4 1เริ่มจากสาเหตุที่เกิดขึ้น นะคะสาเหตุที่เกิดขึ้น ของพราหมณ์ฮินดูคือความกลัวในภัยธรรมชาติจึงมีการบวงสรวงให้เทพเจ้าช่วย นะคะจึงมีการบวงสรวงให้เทพเจ้าช่วย เทพเจ้าก่อนหน้านั้นครั้งแรกเลยเนี่ยคือพระอินทร์นะคะก่อนที่จะมีการรวมตัวกันนะคะในยุคของตอนแรกเป็นยุคของพระเวทนะคะยุคแรกคือยุคพระเวทก่อนที่จะมาถึงยุคพราหมณ์ แล้วก็มาในยุคของฮินดูนะคะ ศาสนาพุทธคือกลัวทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายต่างๆนะคะ เนาะต้องเรียนรู้สัจธรรมด้วยปัญญาเพื่อให้หายกลัว ศาสนาคริสต์ กลัวที่จะไม่รอด กลัวพระเมสสิอาห์นั่นก็คือพระผู้ช่วยให้รอดต้องกลับไปอยู่กับพระเจ้าด้วยการทำความดี นะพระเมสสิอาห์ก็คือใครเอ่ย ใช่นะคะก็คือ ใช่นะคะคือ พระเยซูนั่นเองนะคะก็คือศาสดานั่นเองอิสลามล่ะ กลัวเหมือนกันกลัวความทุกข์เพราะต้องปฏิบัตินะคะต้องปฏิบัติ เพื่อไปสู่เมืองอันสันติของพระอัลลอฮ์ ตรงนั้น โอเคนะครับ จุดมุ่งหมายทุกอันเหมือนกัน เป็นที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางใจหมดเลยนะคะเราถึงเรียกว่าเป็นศาสนา เป้าหมายสูงสุดการได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพรหมหรือปรมาตมันหรือเราเรียกกันว่าพรหมันเมื่อกี้ไงที่อธิบายนะคะการบรรลุถึงการดับทุกข์นั่นก็คือพระนิพพานชีวิตอันเป็นนิรันดร์ในอาณาจักรพระเจ้าที่ไหนนะลูก ทุกคนต้องรู้ สวนเอเดน นะฮะในดินแดนสวรรค์ สู่สันติกลับไปอยู่ด้วยกันนะคะกับพระอัลเลาะห์ อันนี้เป็นของพราหมณ์ฮินดู นะคะอันนี้เป็นของพราหมณ์ฮินดู ปัญหาร่วมชาติของมนุษยชาติ เริ่มมีอะไรหลากหลายมาละนะคะปัญหาร่วมชาติของมนุษยชาติสิ่งที่ไม่ต้องการ คือความทุกข์ สิ่งที่ต้องการคือความสุข พราหมณ์ฮินดูต้องการแบบนี้ ทุกอันเหมือนกันนะคะความทุกข์ความสุขที่แท้จริงต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย นะคะ หลักของการทำความดี หลักของการทำความดีของพราหมณ์ฮินดูคือมีพระธรรมศาสตร์10ประการ ของเราคือเบญจศีลเบญจธรรมกุศลกรรมโอวาทปฏิโมกข์ของเขาคือบัญญัติ10ประการนะคะหลักของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือหลักปฏิบัติ5พูดถึงพระธรรมศาสตร์10ประการแต่ความรู้นิดหนึ่งก็ได้เผื่อบางคนจำไม่ได้ ของพราหมณ์ฮินดูนะคะ พระธรรมศาสตร์10ประการมีอะไรบ้างเอ่ย พอจะจำกันได้ไหมหนึ่งเลย อ่ะเขียนรอไว้เลยค่ะ10ประการ หนึ่งคือ ทฤติ ทฤติคืออะไรความมั่นคง สองธรรมะ ธรรมะคืออะไรคะ การระงับจิต สาม กัสมา กัสมาคืออะไร ความอดทน ความอดทน สี่เสาเจาะ เสาจะคือความบริสุทธิ์ ห้า คือที ทีคืออะไรปัญญา คือสติ คือความรู้ นะคะ หก สัตยะ หรือสัตตะ เนาะนะคะคือความจริง ความซื่อสัตย์ นะคะความจริงความซื่อสัตย์ เจ็ด วิทยา วิทยาต่างจากทียังไงวิทยาเป็นความรู้ ทางด้านปัญญา นะคะศึกษาศิลปะวิทยา 8 อโกทะ อโกทะ นะคะอโกทะคือความไม่โกรธ การระงับสติอารมณ์ได้ 9 อัตเตยะ อัตเตยะคือการไม่ลักขโมย การไม่ลักขโมย และสุดท้ายนะคะ10อินทรียนิครหะ วิคืออะไรอ่ะอินทรียนิครหะ การระงับความรู้สึก การระงับความรู้สึก นะคะ ประมาณนี้ เรื่องราวเหล่านี้นะคะไม่รู้ว่าจำไม่ได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้ก็ จบนะคะ ให้เวลานิดหนึ่ง เสร็จหรือยัง